ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราก็เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับที่ทำหน้าที่ทำให้คนไทยมีบ้านเมื่อรัฐบาลมีนโยบายในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำนะครับโดยให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถมีบ้านเป็นของตนเองได้ในธนาคารอาคารสงเคราะห์เราก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับในการที่จะสนองนโยบายรัฐบาลในการครั้งนี้นะครับ
พันธกิจหลักคือต้องการให้คนไทยมีบ้าน เราก็เลยคิดมาตรการวินัยทางการเงินขึ้นมา โดยที่เราแบ่งออกมาเป็นกลุ่มหลักๆเนี่ย4กลุ่มนะคะ ซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกที่รายได้ไม่พอ กลุ่มอาชีพอิสระ หมุนเวียนบัญชี นักศึกษาจบใหม่ พวกที่ติดเครดิตบูโรทั้งหลายนะคะ การมีบ้านวันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก เข้ามาหาเรา โรงเรียนการเงินพร้อมจะต้อนรับ แล้วก็ จัดการให้ทุกคนได้มีบ้าน
จะไปกู้เงินที่จะเอามาสร้างบ้านเป็นของตัวเองก็ทำให้เราแบบง่ายขึ้นนะคะขอบคุณธอส.ค่ะที่ว่าให้ความหวังของหนูจะเป็นจริงอะค่ะ
การมีบ้านสักหลังหนึ่งมันเป็นเรื่องยากนะครับ และผมก็เป็นนักศึกษาจบใหม่นะครับ ธอส.ก็ได้เข้ามาวางแผนให้เราในอนาคตขอบคุณธอส.นะครับที่เข้ามาช่วยเราวางแผนอนาคตเพื่อจะซื้อบ้าน
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน